ก
เอาอีหานี่มันเว้าบ่เข้าใจได้นี่มันบ่แม่นแนวนั่นหมายถึงอาการบาดเจ็บบ่แม่นเรื่องความรักได้เดี๋ยวนี้
อ้าวหมอมามันเอิกฉีกนี่แม่
เอาคือมาว่าเอิร์กสี่สัน
เอาหมอผู้ใดว่าเขียนลงไปรับรองแพทย์เอิกฉีก ไปสิเป็นบ้าไปเขียนวางสันไว้
โอ้เอิกสีก
เออ
เออโอ้ยเนาะ
น่ากูมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนผู้ใดนี่
เมียข่อย
โอ้ยก็บอกเอาดีๆก็นี่นะจักเถ่าจักเป็นรอยจักตาบอดจักโอ้ยมันออกมาอย่างเอาผู้ดีๆก็ดิเอาผู้สาวงามๆไม่ละ
เศร้าเนี่ย
อย่าง
ปากว่าขอบให้
มาสิวะ
เจ้าจักบ่บอดบอดลอยลอยแนวนี่หีมันใหญ่ซ้ำไหนเจ้าว่า
อีหลีจี
ว่าไงยังไงกูใส่ปุ๋ยตากระต่ายเว้ย
แม่นี่หลีตีดีพระนั่นบอก
ง่อยดีมาแล้วบัวขาวกูชินอะไรใส่เบิดบ้านแล้ว
แม่นตี
เออ
เป็นได้แน่
ใส่มันก็ลงหัว
ถูกต้อง
ใส่ผัวก็คุยย่อย
โอ้ยสัมพ่อกูเสียหัวควายเหมือนเศร้านี่
ว่าแม่มันยังนอกบักปอบกินน้ำ
อย่าง กระบอกคือเก่าหันหลังงอกคือเก่า
แกมาดูถูกข่อยประเด้อเห็นว่าข่อยเป็นจังซี่นี่ข่อยมีเงินเดือนกินเด้อ
นั่น
เอาเป็นข้าราชการเหรอ
บ่แล้ว
เงินเดือนอย่าง
เอาคนพิการข่อยแปดร้อยพูนเนาะ
อย่างอีก
คนแก่ข่อยอีกหกร้อย
ฟาด
ดิจิตอลข่อยก็ได้ก้อนโมกุมปอบางเฟสแรก
นี่
ซุ่มนางหัวเฮียนอยู่ทั้งหนาเพราะได้จักบาทก็มีได้เลยนี่
เฟียนแรกก็สิได้ห้องเจ้าหันละ
โอ้สิได้ใส่นอบานบัวขาวปึกขึ้นสิตายดิ
มาสิว่าเพิ่นปึก
บ้านกกตาลหมู่นั่น
ปึกมองใด
นั่นเห็นบ่นั่นเสียงแซวโดดบ้านกกตาล
คือสิว่าเพิ่นปึกเอาเอาเอา
โอ้ยว่าปึกจะได้ไปเห็นเอาเงินน้ำกันนี่ล่ะ
อยู่ไส
พนักงานธนาคารก็บอกว่ายายถ้าอยากได้ไวนะให้ผูกบัตรอ่าพร้อมเพย์กับสมุดใส่กันนะเขาว่า
เออก็แม่นคว่ำบันตัว
บ้านกกตาลพอเราหยาว่าหน่อยหัดใส่กันก็สมุดมันจะได้แมนมองใดแบบ มันจะโอนเขาใช้เงินโอนคอมหนึ่งบุตรวันที่สอง
หูจักสื่อเราบ่หูจักคุมบ่
โอ้ยบ่หูจักซื้อได้หูจักหอดคุมหูจักหอดน้ำสกุลมันผุด
ผู้ใดคุณ
คอยนี่แหละ
โอ้ยเนาะ เดี๋ยว
ปีหน้าขอเป็นมือแรกเด้อ
เป็นหยัง
เหม็นขี่เหม็นเหี่ยวสุดยอดมือสุดท้าย
ขอไม่ได้แล้วครับ
เพิ่นล็อกเลยติ
ล็อกเรียบร้อยแล้ววันสุดท้าย
โอ้ขี่แหงดิสิแม่นเสียงอีสานว่ะ
มาสิวะ
แต่ว่าเหี่ยวดิสิแม่นเสียงพี่หกเมื่อคืนเนี่ย
พ่อแล้ว
มันกินลึงๆ
คือเห็นใจที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่เรา
เอออดหลับอดนอนเนาะ
ตำรวจกุจินาไล่แม่นครับหลายมือวันธรรมดา
เออคุ้ม
ดูแลแจ้งด้วยเด้
เออคุ้มงานสอดแจ้งตัวตำรวจบัวขาวกุชินาไล่กาฬสินธุ์
ครับเพิ่น ครับเพิ่นเก่ง
พี่น้องบ่ต้องยานคนตีกันขากันตำรวจบัวขาวเฮาเก่งที่สุดในการคุ้มงาน
ถูกถูกต้องแม่น
บ่เก่งแต่คุ้มงานเด้
เก่งอย่างนะเฮ้ย
ตั้งด้านก็จะไปขับขี่กับเก่งคือกันเนี่ย
ทางอยู่ใส่บ่เห็น
ทางเส้นนี่เด้สิไปนี่ดิ
ยุ่งใด
โอ้ยเพิ่นบ่ยืนตากแดดได้เพิ่นยืนนี่โฮมผลละโลดมาจังโดดจ้อยอยู่
เดี๋ยว
นะ
ข่อยพานไปพานมาเพิ่นมีแต่ถามเท้าบ่เคยว่าสิจับข่อยจักเทื่อ
เพราะที่จับจอไปหยังซุ่มมีเมียน้อยคือกันเว้ย
เฮ้ย
จับไปกับอ่างโรงพักคือซื้อว่าประโยชน์นั่งหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจกูจินนราชผมมีเมียน้อย
ฮะ ตำรวจกุชินารายบ่มีเมียน้อย
เออ
บ่มีแต่เสาโรงพักกันแล้วตำรวจกุชินาราย
มาสิว่า
ตำรวจสั้นหนึ่งยังหลายเด้อ
แบบใด
ขึ้นสั้นสองบ่ได้เดี๋ยวเมา อยู่ในตาสัตว์แรก
พ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วเป็นยังก่อนดิ
เอาเป็นผัวกับเมียกันนี่ละ
โอ้ยอาชีพ
อาชีพเป็นหมอลำตัวเป็นหมอลำมาแต่น้อยพุ่น
ที่
สามปีสี่ปีคือรับงานไปรับงานย่ายหนึ่งเฮ็ดเปียกๆเท่าห้านี่
แบบไหน
เป้านกหวีดไอ้กูรับเนี่ยกับหมอลำหู
ไปเฉียวจะบอกไปหามันมันสิมุนเอาจังสิ
ทีบเลย จังไหน
อ่าปิดฤดูกาลไปทำอะไรอันหมอลำนี่
โอ้ขันฝนลงฟ้าลงข่อยก็ไปหารับจ้างโลกา
ไอ้หลบ
เสียสายแล้วลองข่อยมาตะบานกกตาลมุดแท้มากกตาลก็ไปกินเบิดทีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เจ้าตีลบ
เออใครได้แล้วโลกอ่ะ
มันจะได้เพราะเครื่องมัดบ่ล่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่ต้องเครื่องมัดจังไหนหลวงพ่อว่าท่านปีกวางเพ่นขอได้หาร้อยมัด
คุณล่ะ อยากคุยเอาสาธิตให้ดูหน่อย
ว่าวัตสาธิตเหลืองเจ้าเจียวเฉลิมพ้น
สาธิตยกก้า
นี่ขออนุญาตบ้างเกือบด้วยสิ
ถือมาหาพองถือบ่ใส่หัน
บ่ถือมาไหนมันผ้าไปขี่ดีเท่ได้นี่ มึงสิยางได้ตีลังหันบ่ใส่เกือบไปอ่ะ
เป็นอย่าง
แข่งหีหลายขนาดเลย
เอาลูกกาให้พี่น้องเบิ้ง
เอาอย่างเบิ่งคนบอดดกก้านั่นน่ะ
อือ
วิถอหานี่มาตาอ้าอ้าฝากแค่นั้นสนะ
อย่าให้มันยางรวงทั้งหนองนะฮะอันตรายเสียได้ตายเลยฮะ
การดกก้าของคนบอดคนดอยจำเป็นต้องบอกต้องสอนเพราะว่าขั้นคู่ขั้นคู่ขั้นแท่หน้ามันมันน้อยอ่ะนะ
เออ เออไม่หน่อยไม่หน่อย
มันน้อยนะน้องสาอยู่ข้างๆมันสิโตคอยย่างไปคอยย่างไปเถ่าคอยย่างไป
คอยไป
คอยย่างไปมันสิโตคอยย่างไป คอยย่างไปย่างย่างขั้นแท่
กูหอดแล้ว
เอาหอดตอนไหนเดี๋ยวนี้
ตากล้ามันบ่ไกลปานนั้นกับเสียงหน้านี่
มันหอดแล้ว
เออเอาลง
เอาลกสลกลกลกก้มก้มต่ำต่ำก้มต่ำต่ำกดขี่เงี้ยเงี้ยศอกต่ำต่ำมันลกลกจะให้มันโผล่ได้ลกคอยลกขึ้นลกลกดกว่ากูใจสิขาดดกดกดกลงดึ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 ง
ก้มลง ดึงดึง
ดึงขึ้นดึงเอออุ้ยดึงขึ้นอุ้ยมาตัวคนเถอะเนาะหาหน่อยมัด เตะเตะบัดนี้เตะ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 การเออเตะการเตะการเตะจังสิไงนิดเตะเตะเตะขาขวาไปเออขาขวาใส่เตะเตะ
เอ๊ะ
เศร้า
ยัง
มันพอเตะแล้วล่ะ
เอาปเตะสมาสิแล้ว
แต่มันซีดอยู่หันหักกับฟงที่เมื่อพอแห้งแล้ว ว่าหาแต่ถือกว่าตีนมันยากดอก
อ่ะยามหนาวหนาวยามแรงๆนี่ไปทำอะไร
ย่ามแรงหารับจ้างตัดอ้อยเลยเว้ย
มันจะได้เพราะเครื่องมัดบ่แล้วมันจะคุยอะไรบอด
โอ้ยเฮียนะบางทางมันนี่ไม่ต้องอ้อยข่อยเบิดละ
คือที่จำมัดอ้อยของได้
ข่อยมัดแหนนก็โม่ข่อยยามันเฮียนี่แหละ ถ้ามันก็เฮียอยู่เว้ย
เอา เอาตัดอ้อยให้พี่น้องบัวขาวเบิ่งดู
เอา เท่าห้านี่มันสิอยากเบิ่งหลายอย่างหลายแนวแท้
เอาอยากเห็นตอนถือมีดขอลงให้อ้อย
อู้เอาถือมีดขอลงปลาอ้อยถือถือไปเพิ่นเบิ่งถือถือคนลอยถือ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 ลงปลาอ้อยถือมีดขอสางใบสางใบบัดนี้เท่าสางสางสาง
เอาแบกไป
สางไปโอ้ สางตัดไปตัด ตัดปลายนะอีห่าหัวมึงตัดปลายเออตัดปลายตัดเงาวันนี้ตัดเงาเออตัดเงาได้แล้วก็มัด
ไปไป
มัดมัดเออเหยียบเหยียบแน่นๆแล้วก็มัดน่ะนะมัดดึงไส้ดึงขวานั่นเหยียบนั่นมัดมัดรถรถสิบล้อเข้ามาแล้วก็สิมัดขึ้น
กูเอาขึ้นรถแล้ว
ขึ้นตอนใด
ขึ้นตอนซัดอาหารนี่
เอารถสิบล้อพระมาหอไทยอยู่
มามากกับซาเราอยากแล้วเว้ย
เฮ้ยเอาละมันหอนงานเพิ่นไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยหอดตัวโดนแล้ว
เอาพ่อนโดนไม่คนบ่ได้จักดกก่อยกกกาว
เรื่องครับ
ล่ำมาเนี่ย
ลำลำเท่าลำ
เป่าแจ้นขึ้นตัว
เออ
โอละนอ นวลนวล เออ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
โอ้มีหอดสอยเอาสอย
สาวซ้ำหน่อยกุชินาไล่อยากได้ตั้งแต่ผัวตำรวจ
ก็ดีปะนั่นตะ
ให้เขาเสื่องจนหีสวดตั้งหัวใจก็เป็นง่ามฮะ
เอาตอนตอนนั้นว่าได้สังเกตบอกคุณ
มันเป็นสุสิกจีคือกันแล้วไปเอา เอาฮานี่จบข้ามจานบ่ได้รอโดนนั้นโลกมันบอกว่าบ่ห่วงหลังห่วงหน้าบาเท่าเลี้ยงไรมาแล้วได้ยิบจานสกขันใจเด้อแม่กะตันวีละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
เอา
จุ่มมาฟังฝ่าฟังไฟจุ่มมันลำจะแตกเลย
เอา
เจ้าเป็นไผจะมายุ่งหยังอย่างนี้
โอ้สุกเออกูเฉยสุกเออ
หนีเด้อโคตรอีหยังคือมา
เฮ้ย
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 เราเป็น
เท้าเท้า
ฮะ
นี่นี่เท้าจึ้งจื้อนี่มันตีหัวข่อย
มันตีเจ้า
เออ เอา ตอได้หัว อีหาฟอนงอนต่อมึงเอ้ย
ไม่อย่าง
มันอยู่ทั้งพี่ไหม
มึงคือว่าถามเล่าด้วยเนี่ย
ไปสอให้มันเข้าใจ
สูมาลำเอียงนี่เขาให้น้ำหาจะโดนแล้วมาปล่อยเลย
น้ำหาหยัง
น้ำหายังอันนี้แม่งงานอยู่พ้นท้องบ่
งานอยู่พ้นท้องยังไงนี่มันกุชินอะไร
เอาพ่อแม่ติคนละงานสิ
พ้นท้องกลับขึ้นไปทางบุญ
แม่มึงมึงไปว่าเพิ่นอย่างน้อยมันเป็นน้ำมึงไงล่ะบักปอบมึงไอ้เหรอ
สิว่าเป็นน้ำกูหยังเป็นน้ำมึงนั่นล่ะ
มาบ่ถึงงานตัวมึงคือบ่เสียเวลาบ่บาดนี้
เอา
มึงออกก้อนกู
บอกก่อนอะไรมึงขึ้นรถไม่ตะนอนไม่ตะกูนะเบิ่ง จี พี เอส อ่ะ
อุ้ยบอดบอดเบิ่ง จี พี เอส มันมาจากไหนเฮ้ย
มันก็ว่าตรงไปตรงไป
เออ
คืนสุดท้ายเราประถมงานงิ้วกุชินารายปีหน้าก็คืนสุดท้ายสนุกดมขี้ตะหน่ายเลย
เออ
จะไปโทษหันโทษนี่ไปหนีหนีหนีเมื่อ
เป็นน้ำมึงหล่ะจะมาเบากันเป็นผัวโคตรไม่มีความจริงเข้าบ้านปานนี่มึงหีหน้านี้จากกูโรดไม่มีความจริงเข้าบ้านไม่มีสมองปานนี่แท้ที่ที่เป็นสร้างเท่านาให้กูได้อาศัยถ้ากูตาบอดถ้ากูเป็นรอยอีกก็เมียเพราะยังเรียกอะไรก็เสียใจตะ
คือ
เอา
กู
คือ
หาเงินหาข้าวกับเป็นกูล่ำกับเป็นกูว่าพี่เห็นจัง
ว่าอย่างเอ้ย สันดานหมานี่เดี๋ยวจะไปเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบิ้งห้ามเขาห้ามเขาห้ามเขา
เมียคอยเมียคอย
คอยบอกว่าห้าม
เมื่อมันจะสร้างกูที่ตีนี่ กูขั้นแขวแต่แต่มันเบิ่งกี่วิเอสพุ่น
โอ้ตี
บอไป
ตีเมียอยู่เฮือนบ่ได้ดิตีเนาะจะมาตีมีตีเมียโม
โอ้
ไม่เห็นกูแห้งแท้มาเอากูไปโรงพยาบาลแต่มันดูกูแตกออกหมดเลยที
ไปไปต้องสิตายไรแล้วกูสิพาไปโรงพยาบาล
เออไปโรงพยาบาลได้ก็เลยแต่ว่าจะไปโรงพยาบาลกูชี้หน้าไล่เด้อ
มันเป็นยังอ่ะ
หมอบอกพ่อมวนมา
เอ้ย คือสิหูจัก
บอก
เอาอี
ว่าหูจักยังไงซุ่มห้องอยู่ตั้งไตไม่ได้ซุ่มถือหมอด้าเพิ่น
มึงจะบอกไปจะสร้างปานนั้นอีหาบังเว้นกูก็ไปมาแล้ว
เพิ่นมาจังไหนล่ะ
คือมึงวานนะ
โอ้ย
เอ้ยนัดกูเปียวยาเบาหวานสั่นนัดกูไปตั้งหกโมงเช้าน่ะ
กระแมนตัว
หมอเขาหกโมงแรงมันจะสั่งแมวมันยังอยู่
ไปหนีหนีอย่าไปว่าให้เพื่อนผู้นั้นผู้นี้
โอ้ยมาตีกูต้นหนาตาแขกคนแต่เนาะไปตีปากกันเลย
เอาป่าเลย
ปลากับปลาตัว
ที่ผ่านมากูจะถือว่าหมาเหี่ยวชิหีกูเด้อ
ที่ผ่านมากูสิถือว่าค้ำเข่าตัวหีหมาเล่นซื่อๆ
โอ้ยเนาะ
กลับมาหาเมียที่ไรหัวใจมันยุ่ง
ช่างไฟดูไฟไหมเนี่ย
ใครแน่เต็มมุงกินเหล้าแต่สาวยังคัน ตั้งแต่มีเมียคนนี้ไม่มีชื่นซ้ำจมโยมามัมจังซานเมื่อเดือนเมื่อปี
เจ้ากาคือกันนั่นละอย่ามาแต่คอย
มีคือดอก
คอยยุ่งบ่อยๆบ่แม่นย้อนเจ้าดีดี
อ่ามาเว้าอะไร
กินเหล้าเมามาเซมาบ่สี่สักที
ว้าวอะไร
ก็เพราะสามีบ่สี่ค่อยจังได้จบ
ด่ามันหรอ
คอยเสียให้เจ้าแต่เศร้า
สี
แต่คอยบ่เด้าซื่อๆดอกเบี้ยจ๋า
มักหาทางทองมึงเอ้ยสีบ่เดากับซ้ำสะแตกเขาบ่มีกลับทอนตัว
เออ
จังไหนจังบ่เดากูจังสารลอยกูอารมณ์ข้างบักปอบทื่นอย่างเมือง
มัน มันมีมีอารมณ์
อุ้ยน่ะ
เอามันเป็นอย่างจังบ่มีอารมณ์กูใส่สูทนี่เอาขึ้นมาปั๊บเนี่ยบ่พอสิลอยมึงค่อยแข็งในตีแซ่บ
โอ้ยมึงไปซื้อมาจะใส่เฮ้ย
ข้ากูหูว่ามึงเสือมาจะใส่นี่กูจะไปเผาร้านมันทิ่มเลยแหละ
เฮ้ย
เอา สิไปเผาเห็นหยัง
กูมีมัก
โอ้ยสิบ่บอกบ่มักเป็นหยังคือบ่เซิงกูแซ่บเอา
ซึ่งเจนไหนกูเหลียวเห็นหน้ามึงกับผู้ให้โพด
โอ้ย
ว่ามันปีศาจหนูผีเว้ย
มันเป็นจังสี่ที่ปีศาจหนูผี
เออมันเมื่อยมันบ่มีอารมณ์
โอ้ยเหนื่อยก็พักผัวไม่รักก็หาใหม่จะ
เออ
อืม
ร้องไห้ไปทำไมหาผัวใหม่คุยใหญ่กว่ามึง อากาศหนาวๆจะเห็ดจริงจีอยู่นี่ตัว
แต่มันมึงเว้าคักเนาะ
เอาไปหยังจะบ่เบาข้าวความจริงมันเป็นสิ่งที่บ่ตายแสลบ
มันบ่แล้วย้อนมันบ่ตายย้อนกูนี่ตัวมึงสิว่ากูน้อยจังใด
เอามันก็น้อยอีหลีเนาะเหรอ
อุ้ยรถบัสไหลกับของกูนี่เราไปห้องล่อไว้
มึงจะเบาโพดไหลอยู่น้ำลูกน้ำเมียบอกจักเทียจักครั้งแล้วอย่าสุกินเหล้ากินยาเลิกซะสุติรักเลิกซะเดี๋ยวเมียสิแถมท้องให้
<laughs> เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก เลิกกิ๊กเลิกกักเมียรักใหญ่
ถูกต้อง
เลิกพนันเลิกสูบม้าเมียพอใจ
พ่อคือเห็นคือแท้ว่า
ถ้ามึงเลิกหายใจวันไหนกูไซโย
อ่าเฮ้ย ตายเลยด้วยอีหล่ะ
เป็นจังเป็นมึงสิแซงให้กูตายตีแซ่บ
เพราะว่าเราขันมึงตายกูจีจ้างหมอลำมาล่ำงานแข่งกันกับงานงิ้วบัวขาวนี่
เอาจังมือจังมือ
สี่มือ
ว้ามีว่องไหนแน่มาเอา
ระเบียบวัฒนศิลป์
โอ้มีแต่ว่องใหญ่
ใจเกินร้อย
พุทธบอด
เสียงอีสาน
อีเมโน
อีสานนครศิลป์
เออของเฮียหน่อย
เอาแล้วปฐมคือบ่เขาวิ่นน้ำมู
บ่ติดอันดับ
เป็นหยังคือบ่ติดเอา
บ่มักโคศก
เอาข้อสงเป็นหยัง
มันเมียหลาย
สิเมียหลายจังไดปนามีอำเภอละคนหนึ่ง
ไปบ้านไหนก็มีเมียบ้านนั้นปีหน้าบ้านกูว่าสิจ้างปฐมกูคัดค้านได้บ่ให้จ้าง
จ้าง
เป็นหยังคือจังสิบ่จ้าง
กูย่านโคศกไปมักเอื้อยกู
มักใหญ่ไข่เรากูย่านมักแม่เฒ่ากูเลยเนาะ
พอแล้วพอแล้วแม่งอีหยังนี่
แม่งไอ้หยังผัวข่อยตัวนี้แม่
เอาขึ้นได้กัน
เอาบ่ได้กันจังไดข่อยเป็นแม่ค้าหาขายของนำงานโดยเฉพาะขายเหล้าขายเบียร์
เออ
หันละมักอันนี้ก็เลยมาสแต็กเราที่ร้านข่อย
เป็นหยังบัด
สแต็กปั๊บเรียบร้อยแล้วบ่มีเงินจ่ายแต่ว่าหาพันพุ่นเนาะ
ธรรมดาห้าพัน
เออสิเอิ้นตำรวจมาจับข่อยก็เรียกตนซาดข่อยเรียกมันมาสี่ใส่หนี
บาดคืออยู่น้ำกันโดนปานนั้น
เอาบ่โดนจังไดแต่ว่าหาพันพุ่นเนาะ
เออเนาะ
หาพันกูสี่สองดอก
หยังก่อน
หาพันกูสี่สองดอก
มึงจังไรจังมาจังสารมันก็ถือโทษ
ดอกละสองพันหาค่ะคุ้มแล้ว
เอาสองพันหาจะได้หมู่บ้านเด็กน้อยมาเส้นเหล่าน้ำกูสองร้อยเขาสี่กูสามเทียม
สองร้อยละสามเทีย
เออ
อ้าวหีจะได้มาถือเถอะวะ มึงเห็นกูเมาแบบนี้กูว่ามันเมาธรรมดาบ่มันเมากระจอกง่อยๆคืออบตเด้
เอาเมาจังไหนจะมาเมาบ่
เมาแบบกูมันเมามีระดับกินก็ไปกินตามห้องอาหารคาเฟ่
ไปกินไสไปกินเราอีหยังเอา
เออลิเกซี่
ป้าดกลุ่มละหลายร้อย
กับแก้มมันมันธรรมดา
เอาอันลั่นตำโหดโคตรยำบ่ไปซื้อน้ำมันเตี๋ย
มือจานละถือโคตร
โอ้จานละถือโคตร
เออกูไปกินกุ้งมังกรกิโลละแปดพัน
ว้า
อุ้ยย่ำปลาหมึกสดสั่งมาจากลาสเวกัส
ว้าว
กินเมาคักๆก่อนสิมาเบิงหมอลำนางหากอยู่ทั้งหนา
เป็นจังไหน
เสียดาย
หากออกมามีแต่สมพักเสียน
มึงฝันว่ามึงได้กินกันเตี๋ย
มีหูไหน
จัดร้านเดียวนี้
จะเอามาขายของ
เอาก็มาขายของแล้วเหรอไอ้ปันไดไอ้หมอลำสิออกก็ว่า
ที่ออกแล้วเมื่อนี้เจ้าภาพลอยกระทง ทงน่าจะเป็นปีหน้าปีหกเก้าท่านผอแมน ท่านนายแพทย์คมกริชวิเศษท่านเดินทางมาถึงแล้วเจ้าภาพเข้าร้อยกระทงปีหน้า
ลอยกระทงไหน
สหัสขันธ์บ่
ร้อยกระทงเดี๋ยวโอ้โหว่าตอนนี้เที่ยวลงได้แต่จ้างเรียบร้อยแล้ว
โอ
แต่ว่าจ้างเรียบร้อยแล้ว
ครั้บ
จังแล้ว
สถานที่รอ
แต่ก่อนเพิ่นเป็นผอโรงพยาบาลศาสขันตอนนี้เพิ่นย้ายมาเป็นผอโรงพยาบาลเขาวงขอบคุณนะครับผอแมนมาหอดแล้วเจ้าภาพ
โอ้ขอบคุณท่านผอ
จ้า
ตั้งล้านเพิ่นที่มาซื้ออยู่แล้ว
หันละสิมาซื้ออยู่แล้วปันไดนางเอกหมอลำสิออกก็ว่า
เอา บอกส่วนหมอโอมานั่งบอกส่วนใหม่พอมาเรียบร้อยอยู่ริพรชิตา
อ้าวเอามาอย่างยุรีพรทิตา
เอาไผสัน
ผู้ข่อยมาขายน้ำว่องปฐมกันย้อนว่ามักน้องไม่เมืองสุมเพอยากเบิ่งน้องไม่
ฮอด ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เอิ้นมาทำไม
มาแล้วบ่
น้องไม่น้องใหม่เมืองชุมแพครับพี่น้องบอกเขาสวดสวดให้น้องใหม่เมืองชุมแพครับมาฮอดแล้ว
ไผ่หนอถามหาไม้นักดนตรีบ่ท่านเล่นก็ได้จ้า ขอไม้เบาก่อน นักดนตรีบ่ต้องจ้า
แม่นผู้ไหนล่ะเนี่ย
ไม่เมืองชุมแพดวง
เอาไม้มึงส้มน้องไม่
น้องไม่เมืองชุมแพ
เอาน้องไม่จังไหนเหลียวบังหนาก็ว่าแม่น้องงัวออกบ่เหมือด
โอ้ย จะเป็นวาคักเนาะ
ไม่คักๆแต่ที่นี่
มามามากูฉีนาไล่เทียใดเทียนั้น
เป็นอย่างได้ผู้ใส่
อากาศร้อน
รอดแม่มยังคือว่าอาบน้ำ
เอาฉันว่าอยากอาบสุมันไก่
ดีมันไก่พอมึงสิอยู่นี่ น้องไม่
น้องไม่
ป้าสิบกว่าปีขึ้นหลังเจ้าหุ่นบางล่างน้อยตกมาปีนี้นมขึ้นใหญ่คักแท้
อ้าวคนเฮามันเถ่าเป็นเด้
บอ
ถ้าเถ่ามาแล้วคันบ่เสริมบ่เติมบ่แต่งไผก็สิมามักมาชอบนิยมชมชอบเฮาอยู่หัน
ตี
มันต้องเสริมเติมแต่งขายเข่าปีนี้กูป้อมใส่นมเบิด ใครตัวกูบ่เสริมหีสามสั้นเพราะ
สิมาเสริมหลายสั้นแท้
เอาก็เสริมหลายสั้นแล้วมันยังโก้
ตีเอาไว้ที่เฮ็ดอหย่างเนี่ยล่ะ
เออ เอาสั้นแรกก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เออ
สั้นสองคนอยู่
บอ
สั้นสามไว้ตากเข่า
อีหามึงเอ้ยประจันหีมึงไข่ติน้อง เท่า
เนี่ย
มาเบิ้งนี่ละน้องไม่โตจริงสมัยตะกี้เจ้าไปถ่ายรูปกอดข้อน้ำเพิ่นอยู่ข้างรถบัสหั่นน่ะ
แมน ฝ้าวมาสัมผัสเนี่ยกูหนาว
เนี่ย
โอ๊ยตายไม่ฮอน
หนาวแม่มึงอย่างบางหนึ่งมึงคือมาห่อน
น้องไม่วะเนี่ย
เออน้องไม่
จ้า
ค่อนไหวเพื่อว่างๆกับมาหามอีนี่ไปโยนลงน้ำให้กูเด้
จะว่าถ้าหามมันก็คือซื้อบ้างกับสิตาย
แต่ว่าซื่อๆมึงก็ทำขากูทางอ้อมแล้ว
หนาวกระดอกกระเดียมึงก็ยังใส่สุดมองห่างออกมาอยู่เนาะ
เขาใส่ตามเทน
มึงหรือว่าอยากเป็นโรคตับจักเม็ดเนาะเอีย
เอาอากาศหนาวๆเป็นโรคตับดิ
อืมพูดหนวดปลาดุกก็ว่าเอาออกนี่
บ่แมนเด้
ไม่หยังจ้ะ
ลืมตัดเข้ามาหยิบ
โอ้ยกูอ่อนซ้อนตะนมแล้วอ่ะ
สมัยเก่ามันมาเขา เออนมใหญ่
นี่ล่ะมองหากินกับมองอยู่มองเดียวนี่ล่ะ
มันบ่ มันบ่คือนมเจ้าจักเม็ดเว้ย
เอานมข่อยเป็นจังไหนที่รัก
นมเจ้ามันนมอารมณ์ดีเด้นี่
เอาคือว่านมบ่ลมดีจังสัน
มันมีแต่หัว
มันจอยโผดมันเหลือแต่หัว
อ่ะกี้ตับเลยเหรอ
อ่อนซ่อน
เป็นไดอดซ่อนบอ
กูก็เห็นแต่ในข่าวโทรทัศน์
เอาข้าวหยังนอ
นี่บ่ ปลาหมอข้างดำมันเป็นตัวจังสี่บ่กูว่า
โอ้ย เส้นมาไหมไปทั่วทีบน้องไม่ศูนย์มันโดดลงน้ำมันไปหาบ่พอจำเด้
มันใส่สูทดำซื่อๆ
เบิ่งไปเบิ่งมาจังปากกานี่
ปาจี้เดินไปกัน
อืม
โอ้
อ่อนซ่อนซ่อน
ยโอ้ยอย่า
เป็นหยัง
อย่าอย่าเห็นจังสี่อีกจักเถื่อ ไม่ไว้ต้องความรู้สึกแท้เด้
บ่
ถือจับว่าได้ที่อ่อนละถ้วยทงถ้วยลงเอาโลด
ปาด จะไปจับเขาเด้อเถ่า
จุดไข่แม็กได้นี่จุดไข่แม็กได้นี่
เอ้ย บ่แม่นอ่อนซ้อนสนอง
ปาดทาใส่อยู่มัน
อืมบ่ายเบิ่งซื่อๆดอก
โอ้ยก็จะบาย
เออ
นี่แหละที่ผัวพ่ออยู่น้ำกระยอนยังสี่ละ
ก็สิบายนี่ปีหน้ามาวันที่ยี่สิบสองอีกจักสิบายหยังสนดอกว่า
โอ้
มึงบอกจังสี่มึงว่ากูสิบ่มาแม่นบ่
<laughs> บ่แม่นกู
อีหาทางออกมึงเอาเกาก็เข้าหัวบอกกรอบอยู่ก็ได้ หนี หนี
อย่าเลยมึงจะเป็นบ่หลับกูเนาะ
ตีจันจะบาดซะเนาะ บาด คอยเอฟซีเจ้าได้เอีย
โอ้
สมัยตะกี้ ร้อยกว่าโลข่อยก็นับเบิ่งเจ้าสมัยตัวเจ้ามีวง
เอาสมัยตะกี้ฉันดังคักดังไหนน้องไม่มึงจะแพ้ไผที่ว่าหูจักเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
มีเพลงอีหยังนี่เอา
อ้าวนางเอกหมอลำซ้ำรักสอเช่นคิวหลุดเมื่อนั่นดีสุดแรกอะ
เอากับเพลงกับเพลงนี่แหละที่
ดังกระชอนโลก
บ่
อือ
แล้วสุดสองเอา
สาวเลยยังล่อล้มพัดตึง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 นั่นแหละ
เอาคำว่าพาตีของไว้ยัง
ดังกระชอนโลก
ตีสุดสามเด้
อ้าวแก้วใบเก่าแก้วน้ำของเราใบเก่าแตกแล้วว่ายังมีแล้ว
เอาลองต่อจังไรกันอ่ะ
ได้เท่านี้
บัดนี้ข่อยมักสุดนี่แหม่
สุดไหน
เอาสาวน้ำพองสะอื้นนี่แหม่
นี่แหละสุดนี่เป็นสุดที่คอยขามไกลไปบางหัน
บ่
สุดสาวน้ำพองสะอื่นตะกี้เป็นเทปเป็นบ่
แมน
ขายดิบขายดิบเป็นที่นาเรื่องเลือกกันยิงนะขายได้ตั้งสามล้าน
ป้าสาวน้ำพองสะอื้นขายได้สามล้านตลับ
บ่
สามล้านแบบไหน
ขายได้สามล้านล้านที่สี่เขาบ่ซื้อ ก็เลยได้เศร้าเหตุ
ตี
เออ
นี่
ได้สิ
มีผู้ใดอยู่ในนี่บ่
ไป เข้าใจคือว่าทำเอราวัณสติ
ทำยังก่อน
ทำเอราวัณ
หากว่าห้องแล้วมันตรวจใส่เจ้าเนี่ยไอ้นี่ตรวจเหม็นก็ยังเนี่ยถามว่าข่อยนอนน้ำบ่อเดียวกันนะไปยัง
เออมันก็สิเหม็นทุกคนละตดบ้านพอมึงตดหอมติ
เอาจังสี่ซะเสียงเจ้าสีคือเก่าบ่ร้องสาวน้ำพองสะอื้นให้ฟังเนี่ย
ประเภทเสียงนี่คือเก่าตลอด
ตี
สารพ้องสะอื่นตัว ดนตรีไม่ต้อง
เอาคือบอลร้องใส่ดนตรี
ลืมโน้ตมาก
เอาสาวน้ำพองสะอื้นร้องสดๆได้ใหญ่
ลำน้ำพองไหลนอง ลินหลัง
บ่แม่น
สองฝั่
ว่าแม่น
ดินแดนแห่งเมืองอีสานเออ
อีหาทางทองมึง
แม่งหยัง
บอกให้ร้องสาวน้ำพองสะอื่นมึงร้องหาพอมึงติยาตาผ้าไล่
อ้าวมันกระสืออื่นคือกันเนาะ
มันคนละสะอื่นเอาจังสี่ซะข่อยมาขายของยังให้ได้ขายอยู่ว่าสิไปตั้งคู่กับ
เอาเอาเฝ้าซื้อเฝ้าแล้วเถอะ
ตูตาตำโหดโคตรยำเขาบ่ให้ตั้ง ข่อยมาขายเหล้าขายยาเอี้ยซื้อซอยข่อยนะ
เออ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 ซื้อซื้อซอยนี้ซื้อซอยดอกซื้อค่อยแทงหนึ่ง
กูจับมันบ่ทัน
สิพกไปบ้าน
มันบ่แม่นค่อย
ไม่หยัง
อันนี้ประหลัดขีของขังเอาไว้ล้านไหลแต่ละเทียนี่เงินไหลกองท่องไหลมาลูกค้าหลังเขา
โอ้ยอย่าหาว่าทองวันกูไปไทยบัตรประชาชนอยู่อำเภอปลัดอำเภอนังอยู่กูจังสี่เนาะ
อันนั้นมันประหลัดอำเภออันนี้ประหลัดขีก
เอามาหยัง
เอาไว้บูซาเอาโซกเอาลาบเงินไหลกองท่องไหลมาลูกค้าลังเขาเงินกับสิลังเขากระเป๋า
โอ้ย มึงเศร้าคิดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เป็นอย่าง
ไผผ้าพอผ้าแมงบูซ่าค่อยยักเทีย ย่าไปเดี๋ยวมันสิล่มจมย้อนค่อยแล้วกูเป็นกระเทยกูบูซ่าค่อยแต่อายุสิบห้าจนปีนี้หกสิบกูว่าเหลือแต่หีก็ชีวิตกับบุญหัวแล้วตัว กระย้อนอันนี้ตัว
ประหลัดขีกนะนี่
นั่นละมันค่อยข้างๆไหนจ้าเพชรจักเทียค่อยเอาไปถแดกจ้างเดียว แม่มึงเอาบูซ่าค่อยว่าได้เงินได้ทองกูบูซ่ามาจนว่ากูเฒ่าปานนี้
ล้านตำโหดโคตรยำเขากับบูซ่าแบบนี้ละ
ร้านตำหอดโคตรย่ำกะเหลือเกินจริงๆ
เป็นอย่าง
กูไปซื้อตำหงแม่มึงแถมหอดผ้าห่มกู สรุปแล้วทั้งห่มทั้งตำหงให้กูฟรีซ้ำ
โอ้ย มามามา
มีผู้ใดอยู่ในนี่บ่
บักปอบนี่ก็ได้ซิมซอยนะเอี้ย
เออซิมซิมซิมมา น้ำลายฟงเรากูอยากกินเปิด
เอาเปิดเปิดดองยาใส่เสือสิบเอ็ดตัว
อย่าดองอย่าดอง
ใส่ยังหน่อยโตเทคว่าใส่สิบแปดไปรถ
สิบแปดไอ้มาเลี้ยงขับป้า
เอาแลนจะได้มาหักขามันเนาะ
โอ้ยมันมันกบมันเขียดได้เอี้ยเจ้าจะกินหลายได้เราคอยแห้งๆได้เอี้ย
เราแท้ตัว
เออ
อื้อ
อุ้ยไม่ฮีค่ะ
แซ่บเลย
นั่น เป็นไหน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกเอาอีก
มันใส่นั่นหลายเกินไปด้วยเนี่ย
ใส่ยังอ่ะ
ใส่สูตรยาเกินหลายเกินไป เพราะว่ามันกินเข้าไปมันเป็นห่อนๆไหม
เอาเจ้า
เลือดลงไปนี่ลวดลวดลวดไปออกห่อนหีบาบาบ
กินยุบปากขึ้นอยู่ห้องนี้ไป
ลิ้นแห้งมันเอาเจ้าบุกมันกัน
เอาเอาเอา
เจ้าจะกินหลายเจ้ากินข้าวแรงไป เฮ้อวะนะ เพิ่นบ่เคยกินเหล้าจักเทียนี่นะ
อืม
เออเมา
เป็นไหนล่ะ
เมาแถววะ
สองโบกเมาแล้ว
โอ้กูเมา
โอ้ยืนบ่เทียงเอา
เอาคือให้บัตร
บ้านเมืองเขากินเหล้าคอยมิตรซืนตะส้มฟ้อนลั่นตั้นลั่นตั้นกินเหล้าคือสเต็ก คือไห้จังซี่
เราจอหยังไอ้ข่อยกินข่อยว่ากินกินเรากระมวลกันยังจะได้กินเราให้ข่อยว่าเข้าใจเราอีหยัง
เจ้ากินสูตรใด
สูตรนั่นละ
โหลแรกอะนะ
โหลที่หนึ่ง
เอาเจ้ากินถือสูตรกระเทยเถ่าลำพัน ให้กินถือสูตรนี่ไห้อย่างเดียวด้วยใหญ่ เศร้าถอเศร้าถอจากอายพี่น้อง เศร้า เป็นหยังคือไห้คักไห้แน่เบ้าสู้น้องฟังเบิ่งกันนะพี่
ไปแล้ว
ขึ้นบอกความเก่าความหลัง
ไปแล้วกู
เป็นจังไหนล่ะ
ข้างในมากกับขึ้นพอสมัยตะกี้สมัยเป็นนางเอกหมอลำใหม่ๆหักไผไผกระบองหัก
เออ บอ
ขึ้นหน้าเวทีกัดยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาตอนนี้คือพอยิ้ม
ลงไปกับห้องไห้ใส่กระจกสุมือ
โอ้แต่เลียตูนเนาะ
นี่บอเขาเอิญนางเอกหมอลำซ้ำลัก
จะมาไห้อยู่นี่จะกายพี่น้องไปไห้อยู่ทั้งหลังคุณไป
ไอแม่มจากพี่น้องไม่มีผู้ใดเป็นพี่น้องกูแท้ๆคนดอกจุนี่
ไป
นางเอกหมอลำผู้ไม่เคยสมหวังในความรักครับนี่คือนางเอกใหญ่หัวใจสตรองน้องใหม่เมืองชุมแพ สาวนำห้องห้องไห้ครับ